I can't get you off my mind.
ครับณจุดนี้นะครับเป็น อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของ ประชาชนชาวหัวหินนะครับแล้วคนที่ทราบข่าวนะครับเราได้มีการมาร่วมกันนะครับเพื่อที่จะ วาดภาพ ที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับในการจัดการในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณกรมชลประทานนะครับที่อนุเคราะห์เรื่องของสถานที่ก็คือกำแพงที่วาดนะครับแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งคนที่มาวาดแล้วก็อุปกรณ์ในการวาดแล้วก็สีนั้นนะครับเราไม่ได้ใช้งบประมาณแต่อย่างใดเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันของคนที่ทราบข่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในพื้นที่นะครับได้จัดทำภาพพระกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ให้ เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าและสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ครับ
I can't get you off my mind. However I try, the flame kindled in my heart keeps burning high.
ก็เวลาขับรถผ่านผมเชื่อว่านะครับทุกคนนะครับก็จะรู้สึกถึงความผูกพันนะครับความเป็นมาของชาวหัวหินนะครับที่เกี่ยวข้องกับการ รับเสด็จของพระองค์ท่านนะครับทุกคนเฝ้ารอว่า เมื่อไหร่นะครับพระองค์ท่านจะเสด็จมาและเมื่อพระองค์ท่านเสด็จทั้งมาและกลับนั้นคนจะไปเฝ้ารับเสด็จกันที่หน้าวังไกลกังวลนะครับก็เป็นความปลาบปลื้มเป็นความรู้สึกที่ดีที่มีต่อคนหัวหินและพระองค์ท่านอยู่ตลอดครับ
When night's curtain starts to fall and light fades away.
ผมขอถือโอกาสนี้เนี่ยเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านหรือท่านที่รับทราบข่าวนี้นะครับว่าจุดนี้อยู่ตรงอ่างน้ำโค้งพระจันทร์นะครับจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวนะครับมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็ได้ย้อนถึงความหลังถึงความผูกพันที่พระองค์ท่านทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวหัวหินครับ
This song will never, never end, and time we cannot suspend. You'll be ever and ever still on my mind.